แกเอาของออกจากรถแกเดี๋ยวนี้เลยนะตะเปียกไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งตำรวจข้อหาลักทรัพย์ในที่ดินของฉัน
แต่ว่า
ไม่ต้องแต่ ไปขนออกเดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะ
ไม่ต้อง ที่ผืนนี้เป็นของผม มันเป็นของพี่จุ๋มตั้งแต่เมื่อไหร่
แหมลุงเสิร์ชแต่ก็ไม่น่าให้มันฟรีๆนะน่าจะเก็บไว้ขายเอง
พี่จุ๋ม ทุกวันนี้พวกเราก็ไม่ได้ลำบาก จะแบ่งปันคนอื่นบ้างไม่ได้หรือไง
แต่ว่า
ไม่ต้องแต่ มีอะไรทำก็ไปทำเถอะ
จ้า
ตามสบายนะลุง ลูกหมู
ขอบใจนะเสิร์ช
ขอบใจนะจ๊ะลุงเสิร์ช
ไม่เป็นไร
โอ้ย
แม่ พ่อเขาเป็นแบบนี้แหละ อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
เดี๋ยวพ่อแกใจดีขนาดนี้คอยดูเถอะสักวันหนึ่งเขาจะยกที่ผืนนี้ให้คนอื่น ยกเว้นเสียแต่ว่า แกจะได้เป็นเจ้าของที่ดินผืนนี้
แม่ แล้วพี่เดี่ยวเขาจะได้เป็นเจ้าของได้ยังไงในเมื่อพ่อเสิร์ชเขาก็ยังอยู่
ไม่ยากหรอกเรื่องสมุนไพรไว้ใจแม่ <laughs> เอาใส่มาใส่มา
เอาหมดเลยไหมแม่
เอาให้หมดนั่นแหละ
ไปเก็บอีกไหมแม่
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเอาน้ำใส่เอา ไปให้ตาเสิร์ชกิน หยิบน้ำมาด้วยนะ อ่ะเอาไปให้มันกินเดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ค่ะแม่
พ่อ กินยา
ไม่กิน ไม่กิน
บีมมาเร็ว
ไม่กิน
ตาเดียวเมื่อไหร่จะซ่อมประตูเนี่ยเปิดยากจริงๆ
ยายจุ๋ม ยายจุ๋ม
ตาเปียก
ยายจุ๋มอยู่หรือเปล่า
แกจะแหกปากทำไมตาเปียก
แกเรียกหาฉันเหรอ
ใช่ ว่าจะให้ไปซื้อผ้าดิบให้หน่อยร้านป้านวลน่ะเดี๋ยวฉันเอาเงินไปจ่าย
อ้าว แล้วใครเป็นไรเลยยายจุ๋ม
ลุงเสิร์ชเขาเสียแล้ว
ฮะแล้วไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านหรือยัง
เดี๋ยวฉันจัดการเองแหละแกไปซื้อผ้าให้ฉันเถอะฉันจะเอามาห่อร่างตาเสิร์ช
ได้ เอ๊ะขวดน้ำนี่
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับแม่
ไปออกไปดูเรื่องที่กัน
ค่ะแม่
เฮ้ย ใครวะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
ไปดูสิ
ช่วยด้วย
มันตกลงมาได้ยังไงเอามันขึ้นเตียงสิ ครับ เดี๋ยวตะเปียกมาฉันจะเอาผ้าห่อให้แกอย่างดีเลยไอ้ตาเสิร์ช
ฮะ จริงเหรอพ่อ
พ่อก็ไม่ค่อยมั่นใจนะ แต่พ่อว่ามันแปลกๆ
หืม ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ เดี๋ยวคงจะเป็นลูกที่เลวมากๆเลยล่ะพ่อ
สมัยนี้ความโลภเน่ะมันไม่เข้าใครออกใครหรอกลูกหมู
แต่มันไม่ทุกคนหรอกพ่อ
แม่ เจ้านี้สนใจที่เราด้วย
แล้วให้เบอร์ไว้หรือเปล่า
เดี๋ยวหนูดูก่อน
พ่อ ลุงเสิร์ชอยู่ข้างบนจริงด้วย
ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป
ลุงเสิร์ชลุงเสิร์ชหนูมาช่วยแล้ว
เฮ้ยแม่ เจ้านี้ก็สนใจ
เหรอเออแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ตู่เมื่อไหร่ตาเดียวจะซ่อมสักทีเนี่ย ตาเสิร์ชหาย ตาเดียวยายเบียงตาเสิร์ชหายเรารีบไปตามหากันเร็ว
ค่ะแม่
ครับแม่
เฮ้ยตะเปียกตะเปียกขโมยร่างตาเสิร์ชไปเดี๋ยวเอารถออกเร็ว
ครับแม่
ต่อให้ติดปีกแกก็หนีฉันไม่พ้นหรอกไอ้เสิร์ช ตะเปียกตะเปียกเอาศพตาเสิร์ชขึ้นมา
แม่ให้ผมเบรกทำไมล่ะครับ
ไปดักหน้ามันตรงนู้นตรงนู้นเร็วเร็วเร็วเข้า
ครับครับครับ
พี่เดียวเร็วๆหน่อย แม่แบบนี้เราจะทันเหรอ
ต้องทันสิ จะปล่อยให้ตาเสิร์ชไปฟ้องคนข้างนอกไม่ได้ ไม่งั้นพวกเราติดคุกกันแน่ เดี๋ยวเหยียบเลยลูก
ครับแม่
ไปไหนจะไปไหน หยุด จะไปไหน ลงมาเดี๋ยวนี้ ลงมา หยุด
อะไรของแก แกจะมาจับฉันทำไม
แล้วลุงขโมยร่างพ่อเสริฐมาทำไม
นี่ไม่ใช่ตาเสริฐ
จะไม่ใช่ตาเสิร์ชได้ยังไงตาเดียว
ครับแม่
แกะดูสิ
ได้ครับ แม่
หมอนข้าง
หมอนข้าง
ได้ไง เป็นหมอนข้างได้ไง
ลุงเสิร์ชลุงเสิร์ชหนูมาช่วยแล้ว
เฮ้ยแม่ เจ้านี้ก็สนใจ
เหรอ เออ แม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ไม่ทันแล้ว พ่อเอาผ้ามาเร็ว พ่อ ลุงไปซ่อนน้ำก่อน
ตู่ ตาเดียว เมื่อไหร่จะซ่อมห้องน้ำเนี่ย ฮะตาเสิร์ชหาย นี่มันอะไรกันตะเปียก
ก็หมอนข้างแกมันสกปรกฉันเลยจะเอามาซักให้ เป็นอะไรมากหรือเปล่ายายจุ๋ม
ท่านแน่ เล่นลิ้นเหรอตะเปียก แล้วร่างตาเสิร์ชอยู่ไหน
นั่นไงคะตรงนั้นไปจับเลยค่ะ
ฮะตาเสิร์ช
จะไปไหนจะหนี จะหนีจะหนี
ปล่อยฉันนะปล่อย
ฉันอุตส่าห์เลี้ยงดูอย่างดี เป็นเพราะความโลภกันแท้ๆ
พ่อ ผมเป็นลูกพ่อนะ พ่อจะจับผมได้ลงคอเหรอ
เดี๋ยว แกต้องเลวขนาดไหน ถึงทำกับพ่อตัวเองได้ขนาดนี้ ไปชดใช้กรรมในคุกเถอะ
ไปเดินไป พ่อไม่นะพ่อ
ตาเสิร์ชฉันแค่ล้อเล่นขำๆตาเสิร์ช
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีก